Hold up.
ครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่เล่นไลน์เรนเจอร์ทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้ก็ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ ผมก็จะมาเล่น stage พิเศษนะครับ ที่มาใหม่ประจำกลางเดือนนะครับ ด่านนี้ก็มีชื่อว่าวิหารนำ้เข็งยามสนธยานะครับ ก็จะเล่น stage ที่ 6 นะครับ เพื่อจะล่าตัวนี้ เนี่ยชื่อว่าอะไร cony เสื้อคลุมภูตินะครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะได้ไหม เพื่อนๆได้กันหรือยังครับ คือว่าผมยังไม่ได้ ผมอยากได้มากเลยนะครับ ซึ่งตัวที่ผมใช้นะครับ ผมก็ จะใช้ตัวที่ผม นำไปตี PVP นั่นแหละครับ เอามาตี stage นี้เหมือนกัน เพราะว่า stage นี้มันก็ง่ายนะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ปล่อยไปเลยครับ ปล่อยเพื่อนลงครับ เอามาอย่าให้เสียเปล่าครับ ก็เห็นเขารีวิวก็อยากได้มั่งนะครับ เสื้อคลุมภูตนะครับ เห็นเขาว่ามัน stun ดีนะครับ ผมก็เลยอยากได้อยากเอาลองไปปรับใช้เอาไปเข้าทีมกับ กิลเลดบ้าง PVP บ้างอะไรอย่างนี้ หรือเผื่อก็ได้มาก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับ ครับก็อยู่หน้าป้อมเลยนะครับ เป็นยังไงครับ หน้าป้อมแล้ว โอ้โห ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชนะยินดีด้วย stage clear นะครับ ครับก็ไปดูนะครับว่าผมจะจับได้หรือเปล่านะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ติ๊กเลยครับ 1 2 3โอ้โหใกล้เคียงครับอยู่ด้านซ้ายครับ บอทมันไม่ให้ครับ มันก็ อยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ ไม่เคยให้อะไรเลยนะครับบอท ครับตาที่2ครับ สู้ครับ อย่าท้อครับ อย่าท้อ ไปเลยครับ ครับพร้อมแล้ว ซึ่งด่านนี้ใช้ขนนกเพียง3ขนนกนะครับ ก็ถือว่าดีอีกอย่างนะครับ เพราะว่ามีตัวอันต้าแต่ว่าจับได้ยากมากเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยได้เลยนะครับ ตั้งแต่เล่นมา จาก stage พิเศษเนี่ย ที่ได้ก็มี เดือนเก่าๆนะก็มีไอรอนมูน บาวอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็นานๆทีจะได้ทีนึงนะครับ เขาว่าให้ไปตี stage ไม่รู้จบก่อนไหมนะครับ ถึงจะ ได้ของรางวัลเยอะ หรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ลองไปตีมาแล้วล่ะครับ ผมก็ได้คะแนนมา4ล้านกว่าๆก็ไม่เห็นจะได้ของรางวัลอะไรเลยครับ หรือว่าคะแนนผมมันน้อยเกินไป หรือว่าไม่เกี่ยว ครับช่างมันเลยครับก็ชนะเสร็จแล้วนะครับ พร้อมแล้ว1 2 3โหก็ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ผมว่าไม่น่าจะได้นะครับวันนี้ ถ้าเพื่อนๆดูอยู่ถ้าเพื่อนๆได้แล้วก็บอกคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็อยากได้มากเลยนะครับตัวนี้ เป็นตัวที่สตันอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ทำให้ ศัตรูกลายเป็นเห็ดอะไรอย่างนี้ก็ดีนะครับ ไม่ ป้องกันเป็นสายช่วยอีกตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกับดัมปี้นะครับเป็นตัวช่วยเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับก็เห็นเขารีวิวกันเยอะ ก็อยากเล่นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ใครที่มีนะครับก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างนะครับส่วนเกียร์นะครับ ถ้าผมมีผมก็จะทำออกมารีวิวให้ดูอีกสักรอบนะครับแต่ว่า คือมันไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับตาที่3นะครับ ก็ ดูนะครับจะได้ไหม โอ้โหก็ไม่ได้นะครับได้ ฟาฟาเลซีรถนะครับ จบไปแล้วครับกับการล่า cony เสื้อคลุมภูตนะครับ วันนี้ ก็เป็นอันว่า <laughs> ไม่ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ หรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ใครที่ดูแล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I'm at a payphone. The sun goes down, the stars come out. Where have the times gone? My universe will never be the same.